ฉันรักคนยิ้มแป้น อยากเป็นแฟนคุณเสียจริง ด้วยยิ้มของคุณงามยิ่ง ดังมีมนต์สิงอยู่ในหัวใจ ฉันรักคนยิ้มนั่น อกตึงตันงามเหนือใคร เมื่อเห็นคุณยิ้มมาให้ ช่างงามบาดใจเย้ายวนให้ลุ่มหลง ยามยิ้มกระจิ๋มกระจุ๋ม ลักยิ้มคุณแก้มบุ๋มชวนให้ใจพะวง ยามนอนก็หลับไม่ลง ภาพนวลอนงค์มายิ้มแป้นหลอกหลอน ฉันรักคนยิ้มแป้น ฝากใจแทนเอาไว้นอน แนบหนุนเนื้อกายขวัญอ่อน จะได้หลับนอนหนาวร้อนเป็นสุขเอย ฉันรักคนยิ้มแป้น อยากเป็นแฟนคุณเสียจริง ด้วยยิ้มของคุณงามยิ่ง ดังมีมนต์สิงอยู่ในหัวใจ ฉันรักคนยิ้มนั่น อกตึงตันงามเหนือใคร เมื่อเห็นคุณยิ้มมาให้ ช่างงามบาดใจเย้ายวนให้ลุ่มหลง ยามยิ้มกระจิ๋มกระจุ๋ม ลักยิ้มคุณแก้มบุ๋มชวนให้ใจพะวง ยามนอนก็หลับละไม่ลง ภาพนวลอนงค์มายิ้มแป้นหลอกหลอน ฉันรักคนยิ้มแป้น ฝากใจแทนเอาไว้นอน แนบหนุนเนื้อกายขวัญอ่อน จะได้หลับนอนหนาวร้อนเป็นสุขเอย